สวัสดีครับช่างเปรมจากร้าน Smile IT Service นะครับวันนี้ผมมีเครื่องเป็น iPhone นะครับตัวนี้เป็น iPhone 12 Pro Max นะครับผมก็เครื่องนี้ นี่เลยนะครับลูกค้านำส่งเข้ามาในเครื่องนะครับ เลนส์กระจกหลังแตกนะครับผมตัวนี้ทางร้านรับเปลี่ยนนะครับผมก็ ใช้เวลาไม่นานนะครับ2ชั่วโมงนะครับเครื่องนี้เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ก็กลับมาใส่เหมือนเดิมนะครับผมเคลียร์ทำความสะอาดฝุ่นให้เรียบร้อยนะครับเครื่องนี้ ตอนนี้ทางร้านรับเปลี่ยนอยู่นะครับผมก็ลูกค้าคนไหนที่สนใจนะครับสามารถ ทักสอบถามมาได้เลยนะครับสำหรับในไลน์นะครับตอนนี้เครื่องก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมเครื่องก็โฟกัสภาพได้นะครับเลนส์วายนะครับ เลนส์วายหรือว่าจะเป็นภาพที่เป็นพวก portrait นะครับที่มี ข้างหลังเป็นแบบ เป็น bokeh นะครับเป็นละลายหลังนะครับก็ใช้งานได้นะครับผม กล้องก็ใช้งานได้ปกตินะครับในการเปลี่ยนกระจกกล้องหลังนะครับผม ก็วันนี้ก่อนจากไปนะครับผมช่างเปรมขอฝากร้านไปด้วยนะครับผมตอนนี้ Smile IT Service มี 8 สาขาแล้วนะครับลูกค้าคนไหนสะดวกสาขาไหนสามารถเข้าใช้บริการทุกสาขาเลยนะครับส่วน ลูกค้าคนไหนที่อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับสามารถเข้าในเว็บไซต์แล้วก็ add ไลน์มาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ช่างเปรมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ